ธุรกิจแฟรนไชส์ญี่ปุ่น มอบสิทธิพิเศษเพียบสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ รู้หรือไม่ว่าการรับมือการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่นกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตอย่างหนัก ปัจจุบันมีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง โดสแล้ว เพียงแค่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดโดยเหตุนี้ทางภาครัฐและเอกชนจึงต้องงัดสารพัดวิธีมากระตุ้นให้ประชาชนออกจากบ้านมาฉีดวัคซีนให้ครบ เพื่อให้เศรษฐกิจและสังคมเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็ว สำหรับไอเดียในการจูงใจให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันมากขึ้น ก็คือการมอบสิทธิพิเศษ หรือส่วนลดสินค้าและบริการต่างๆ หากผู้ใช้บริการยื่นหลักฐานที่แสดงว่าตนเองได้รับวัคซีนครบแล้วตัวอย่างธุรกิจแฟรนไชส์ในญี่ปุ่นที่มอบข้อเสนอสุดพิเศษให้แก่ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ ได้แก่ หนึ่ง คาราโอเกะการ ร้านคาราโอเกะแฟรนไชส์ธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ ทุกสาขาจะมีส่วนลดค่าห้องคาราโอเกะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหลักฐานหรือรูปถ่ายมายืนยันได้ว่าได้รับวัคซีนครบแล้ว และโปรโมชั่นส่วนลดดังกล่าวไม่ได้มีระบุถึงวันหมดเขตด้วย สอง เอ พี เอ Hotel แฟรนไชส์โรงแรม โรงแรมเครือ เอ พี เอ ทุกสาขาในญี่ปุ่น มีส่วนลดในกรณีนำหลักฐานการฉีดวัคซีนมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งโรงแรมมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเข้าใช้บริการห้องพักในวันที่ฉีดวัคซีน สนนราคาที่ สิบสอง ชั่วโมง สามพัน เยน หรือหากค้างคืนเพิ่มเงินอีกเพียง ห้าร้อย เยนเท่านั้น สามพันห้าร้อย เยน เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท สาม วาตามิกรุ๊ป ร้านอาหารแฟรนไชส์ ใครที่เคยเล่นเกมซีรีส์ยากุซ่ามาบ้าง อาจจะพอคุ้นกับชื่อแบรนด์นี้ เพราะวาตามิมีปรากฏในฐานะหนึ่งในร้านอาหารที่ผู้เล่นสามารถแวะได้ในคามุโรโจ ที่เป็นเมืองสมมุติในเกมนั่นเอง มอบสิทธิพิเศษเครื่องดื่มฟรีหนึ่งแก้ว สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ โดยแคมเปญจะมีตลอดช่วงที่ญี่ปุ่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และยกเลิกเมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ